ณชา มีคนมาส่งของ มีคนมาส่งของ อะไรเอ่ย ไปแกะดูสิ ในบ้านนะพอไปแกะดูในบ้านสิ
โอเค ตามมาเลย อะไร
เอากรรไกรแกะดูสิ มันคืออะไร
แกะไม่ได้ แกะยังไงอ่ะ
เดี๋ยวพ่อแกะให้แป๊บหนึ่งพอจะแกะให้แล้วนะอะไรเอ่ย
โอเค
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กดูดิเป็นอะไรเอ่ย
เอาบี
อบิดหรือเปล่าสั่งอะไรมา เบบี้คริสตัลหรือเปล่า
ใช่ ไอ้โอ้ เซเบอร์
อะไรเอ่ย
มันก็ คือเบบี้ครีตัน
นี่นะเขาห่อมาให้อย่างดีเลย ชดา เบบี้คริสตัล อ๋อนี่ออบิทเม็ดใหญ่
ไม่ใช่เหรอ
ออบิท มีกี่สีคะ
อีกอันนึงสี
นี่มีกี่สีคะ นี่
โอ้ มีอีกอันนึงสีชมพู ว้าว เยี่ยมมาก ไง สวยมาก ดูนี่สิ
โอ้
น่าใหญ่มาก เป็นสีชมพู
โอเคเดี๋ยวเรามาแช่น้ำกันดูว่าจะเป็นยังไงนะ
โอเค โอเค
มีกี่สีเนี่ยเราสั่งมา
14นะ
หลายเยอะหลายสีอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเรามาแช่น้ำกันเดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้นะคะ
โอเค
มาแล้วจ้าน้ำมาแล้วมาแล้ว
ขอแกะอันสีชมพูก่อน
แกะได้ไหมแกะเป็นไหม
แกะเป็น ถุงออกมาก่อน ถุงออกมา
ใส่อีกใส่อีก
ใส่อีกเหรอ ใส่อันนี้
ใส่อีกใส่หมดเลย เอากระดาษออกด้วยนะลูก โอ้กี่สีแล้วเนี่ย
อีกอันนึง
ใส่ไปเลย โอเคเทเลยค่ะอีกเทอีก ตึ๊ดตึง อันนี้ใส่ออบิทไปแล้วใส่เบบี้คริสตัลไปแล้ว สั่งมาหลายสีนะครับณชาสั่งมาหลายสีเลย อันนี้สีอะไร
สีขาว
สีขาว หมดหรือยังคะ
หมดแล้วค่ะ
ยังอีกยังอีก
อีกอันนึง
เป็นเรนโบว์อันนี้เป็นเรนโบว์รวมมาเลย รวมมาเลย โอ้โห
สวย
ยื้อ คนๆหน่อยสิ คนๆหน่อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะใหญ่ได้แค่ไหนนะคะ ให้รวมกันเลยนี่ โอ้ย เป็นไงบ้างลูก
สวยมากค่ะ นี่ขนาดยังทำนี้อยู่เลย
ขนาดยังเท่านี้อยู่เลยใช่เด็กๆเล่นต้องเล่นกับผู้ใหญ่นะคะเล่นกับผู้ปกครองนะคะ
ใช่ โอเค
เดี๋ยวดูว่าออบิทกับเบบี้คริสตัลเราจะใหญ่ได้แค่ไหนนะครับ มันก็คือดินวิทยาศาสตร์นี่เองแต่เป็นสีสันสวยงามนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าหลังจากนี้จะเม็ดใช้เวลาขนาดไหนนะครับ
แหวกแค่ไหนแปะเลย
กันเลยว่าเราแช่ไว้2
โอเค
ชั่วโมงเป็นยังไงบ้างลูกเอาขึ้นมาดูดิ ขนาดไหนเอ่ย
ตักได้เยอะเลยโอ้มันมีออบีด้วย
ตักขึ้นมาเยอะๆเลย ใช่นี่แช่ไปได้2 ชั่วโมงนะครับณชาแช่ไว้2 ชั่วโมง
ใช่ มันใหญ่โตขึ้น
สวยไหม
สวย
ยกมาเยอะๆดิ อันนี้ที่เป็นออบิทจะเป็นแบบนี้นะครับออบิทจะเป็นอย่างนี้อันนี้เบบี้คริสตัลออบิทจะเป็นลูกใส
ใส่ใส่ใหญ่ๆ
ๆสีส้ม ออบิทนี่จะเป็นสีใหญ่ๆแบบนี้ นี่ออบิทณชาแบมือไว้แบมือไว้เดี๋ยวเอาออบิทใส่มือไว้เอาออกกัน โอเค นี่อันนี้คือ ออบิท ออบิทก็จะเป็นบิดบิดเบี้ยวๆคือจะขยายได้อีกเยอะ
เธอ
แบมือไว้อย่างนี้
แปะ
บิดบิดเบี้ยวๆอย่างนี้จะขยายได้อีกเยอะ
ขยายได้อีกเยอะมาก
ใช่ นี่
คือแบบขยายได้เยอะเลย
อันนี้เบบี้คริสตัลเบบี้คริสตัลก็น่าขยายอยู่ได้ประมาณนี้แหละ
ดึงมันเจนลี่
เดี๋ยวเล่นกับเพื่อนนะหรือว่าเราจะไปปลูกต้นไม้ดี
เอาเล่นกับเพื่อน
ได้อย่างนั้นเราแช่ไว้ก่อนนะดูว่าจะใหญ่กว่านี้อีกไหมนะ
ใช่
โอเค
ใหญ่กว่า
เดี๋ยวมาดูกันนะครับโอเคหลังจากผ่านไป ประมาณ 3-5 ชั่วโมงนะครับประมาณ 3-5 ชั่วโมงก็เริ่มขยายตัวใหญ่มากขึ้นแล้ว ณชาตักใส่อันนี้ลูกที่ตัก ตักออกมาเลย ดูว่าจะเป็นยังไง โอ้ ตักมาอีก เด้งดึงดังเลยโอ้โหดึงดังเต็มเลยเนี่ย
ดึงดังเหรอ ดึงดัง
ดูดิ ตักมาใส่เลย ทั้งออบิท ทั้งเบบี้คริสตัล
ตั้น
ออบิทจะเป็นอย่างนี้นะครับ เบบี้คริสตัลจะเป็นลูกกลมๆนี่ บางคนเขาก็ไปทำเป็นลูกกระสุนเจลนะครับ บางคนก็ไปปลูกต้นไม้ ตอนนี้ยังโตไม่เต็มที่ก็จะเป็นหยักๆแบบนี้นะครับ สีสันสวยงามมากสีเขียว ตักออกมาค่ะ
เด้งดึง
เด้งดึงมันเด้งดึงเนาะ
มันเด้งดึงออก
ใช่เทลงมาเลย
ตักเอา ตักใส่ในนี้
ใช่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  เอาที่ตักเลยค่อยๆเทลงมา โอเค ยกขึ้นมาเลยเป็นยังไงมั่ง โอ้สวยงามสวยงาม บางลูกก็ยังฟูไม่เต็มที่เนาะลูกเนาะ อันนี้สีอะไรเนี่ย
สีเขียว
สีเขียวโอ้ยอันนี้สีอะไรเนี่ย
สีฟ้า
เนาะสีฟ้าแล้วหยิบ ใช่หยิบเป็นออบิทมาใส่ให้พ่อดิแมวเบบี้คริสตัลนะ เอาแต่ออบิทดิ ออบิทอย่างเดียวนี่นี่นี่แบบเนี้ย too big big one โอ้
อีกอันนึง
ขนาดก็จะแตกต่างกัน
เอาเบบี้คริสตัล
ใช่ใช่เบบี้คริสตัล
เอาบีทิ้ง
สนุกไหมคะณชา
สนุก
เอามือหายไปแล้ว เอามืออยู่ไหน
อยู่ในออบิท
เอาขึ้นมาซิมีแม่ยกขึ้นมาได้เอาบิกี่อัน ยี่ มันเด้งดึงด้วยเนาะนี่ดูมันเด้งดึงนะครับ
ตัวนี้นะ
อ๋อ มันเด้งดึงด้วย มันก็จะเด้งดึงนะครับเด้งดึง เด้งดึงโอ้โหเยอะเลยยกกระมังใส่เลย โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ตัวไหน
เรียบร้อยจ้า
อีกอันนึงอีกอันนึงพ่อ
โอเคช่วยเก็บมา สวยงามมาก โอเควันนี้พอแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายเพื่อนๆกัน
บ๊ายบาย
เล่นออบิทสนุกอยู่บ๊ายบาย